ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ว่างๆครับพี่น้องครับ มาเบิ่งไก่นะครับผม ไก่ชนในอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ไทยนะครับผม ดังไกลฮอดอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นไก่ชนนะครับผม ดังไกลฮอดอิสราเอลเลย ไก่ไทยเฮานะครับ อยู่ในนั้นเพิ่นเอาผสมนะครับผม นะครับ กำลังเพาะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กำลังไข่ได้สี่ฟองเด้อพี่น้องครับ ผสมพันธุ์ไว้นะครับผม มะเขือเทศนะครับผม อาหารเสริมนะครับผม เป็นอาหารเสริมของเขานะครับ ไก่ชนไทยในอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่เลยนะครับผม ไข่นะครับผม เพิ่งไข่นะครับผม ได้สี่ฟองนะครับ ไก่หลายเลยนะครับผม อิสราเอล พุ้นก็มี ข้างหลังหนุ่มบิมก็มีนะครับ คอกทางพุ้นก็หลายนะพี่น้องครับ นะครับผม คอกไก่คอกเป็ดทางพุ้นก็หลายนะครับ พอดีหนุ่มบิมมานอนเล่นนะครับ ช่วงพักเบรก ก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายให้เบิ่งนะครับผม <laughs> หายหน้าหายตาไปหลายมื้อเลยพี่น้องเด้อ นะครับ เฮ็ดแต่งานนะครับผม เฮ็ดแต่เวียกแต่งานเด้อพี่น้อง ไก่นี่หลายเลยนะครับ อยู่นี่นะครับ คันตัวใดก็บ่เก่งเพิ่นก็ต้มเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับผม เพาะพันธุ์หาตัวเก่งนะครับผม คันตัวใดบ่เข้าตาเพิ่น เพิ่นก็ต้มนะครับ ขายนำนะครับ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็ขายนะครับผม ของเพิ่นเด้อครับ พี่น้องครับ คนอยู่ในแคมป์นะครับ ผมเลี้ยงไว้ หนุ่มบิมบ่ได้เลี้ยง <laughs> เพราะหนุ่มบิมเพิ่งมานะครับผม เลี้ยงบ่เป็นนะครับ เลี้ยงไก่ชนนะครับผม นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ